ด เบรกให้ทันกันแล้วกันนะ แรงไป ซ้ายจอด หลังได้ ไปนะ ขิงชิดไป ขิงชิดไป เข้าไป โอ้ สวยงาม สวยงาม สองแถว โอ้ สวยว่ะ โอ้ สวย สวยเว้ย โอ้ สองแถวสวยงามมาก สวยงามเลย โอ้โห สวยว่ะ หลังได้